เสน่ห์ร้ายลมรักตอนที่36ก้องกินยาและได้นอนสักครู่ก็รู้สึกดีขึ้น อาทิตย์เข้ามาในห้องพอดี พวกเขากลับจากโรงพยาบาลพร้อมกัน โดยมีก้องไปส่งอาทิตย์ที่บ้าน แต่อาทิตย์ก็ไม่ยอมให้ก้องกลับ จนกว่าจะทานอาหารเสร็จ นายเอาเนี่ยกลับไปกินที่บ้าน แล้วก็กินยาด้วย เข้าใจไหม แล้วฉันจะโทรไปเช็คว่านายกินยาหรือยัง ครับ คุณหมอ เดี๋ยวสิ อะไร พรุ่งนี้นายจะมารับฉันไหม มาสิ ก็ฉันจะทำตามอย่างที่พูดนั่นแหละ ฉันดูเหมือนคนเห็นแก่ตัวใช่ไหม ที่ใช้คนป่วยอย่างนายเนี่ย ไม่หรอกน่าฉันไม่เป็นอะไรมาก และอีกอย่างหนึ่ง ฉันก็จะทำตามสัญญาที่ฉันเคยให้ไว้ ก้องไปแล้ว อาทิตย์ก็ยืนยิ้มอยู่คนเดียว ไอ้ก้องไปไหนมาวะเนี่ย หินถามเพื่อน ไปโรงพยาบาลมันนั่นแหละ ไปเจอกับอาทิตย์มา เฮ้ย นี่แกเอาจริงเหรอเนี่ย เอาจริงอะไร ก็แค่คุมไว้ ไม่ให้มายุ่งกับแกแล้วก็เจ้านาย ไม่ดีหรือไง แกป่วยขนาดนี้ยังไปทำอะไรแบบนี้เพื่อฉันอีก ซึ้งว่ะ ถ้าซึ้งแล้วก็จ่ายมาเป็นเงินแล้วกัน ฉันรับแต่เงินสดเท่านั้น แหม แกนี่มัน <laughs> ทำไม หรือว่าแกเนี่ย ไม่มี มี แล้วฉันจะจัดการให้แล้วกัน รับเงินสดใช่ไหม ก้องเดินกลับเข้าห้อง นารายเอง รู้สึกผิด เพราะถ้าเขาไม่บอกเรื่องอาทิตย์กับก้อง ก้องคงไม่ต้องวิ่งจั่นไปที่โรงพยาบาลอย่างนี้ ไม่ต้องห่วงหรอกนะไอ้ก้องนะไม่มีใครบังคับมันได้หรอก แต่วันนี้ฉันเห็นเขาที่โรงพยาบาล เขาคงไปคุยกับอาทิตย์ ฉันไม่น่าเอาเรื่องนั้นมาเล่าให้ ก้องฟังเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ก็บอกแล้วไงว่าคนอย่างไอ้ก้องนะถ้ามันไม่ทำใครบังคับมันไม่ได้หรอก แสดงว่ามันเต็มใจทำถ้าอะไรที่มันทำแล้วฝืนใจมันไม่ทำเด็ดขาด เหรอ นายรู้ได้ยังไง แต่ฉันเป็นเพื่อนมันมาก่อนนี่ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ไอ้ก้องน่ะมันก็มีวิธีของมัน ขนาดเจ้านายยังสั่งมันไม่ค่อยได้เลย บางทีสั่งแล้วมันนึกอยากจะทำก็ทำ นึกอยากจะไม่ทำมันก็ไม่ทำ เหมือนกับนายใช่ไหม ใช่ เฮ้ยฉันน่ะ ที่แรกฉันก็กลัวเขานะ คิดว่าเขาน่ากลัว แต่ตอนนี้ฉันสงสารเขาแล้วล่ะ มาเจอลูกน้องแบบนายแล้วก็ในกล้องเนี่ย อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เมียจ๋า เมียจ๋าบ้านนายสิ ฉันไม่ได้มีอะไรกับนายซะหน่อย ก็แค่ 2-3 คืนเอง อย่างนั้นคืนนี้ก็เอาซะหน่อยนะ ในหิน บ้าน่ะ หินอุ้มเมียขึ้นไปบนห้องโดยที่ไม่แคร์ใครก็ไม่น่าจะมีใครที่มองเขาแล้ว เพราะไอ้ก้องก็เข้าห้องไปแล้วส่วนเจ้านายก็อยู่ในห้องกับหมอเชาๆก้องยังไม่ทันอาบน้ำยังไม่ทันทำอะไรเลย ข้อความก็ส่งมา เขาอ่านแล้วก็อมยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะพิมพ์กลับไป แต่แล้ว อาทิตย์ก็โทรมาหาเขา นี่นายจะมาลาตรีสวัสดิ์อะไรตอนเนี้ยนายเพิ่งถึงบ้านฉันรู้ ไม่อยากจะคุยกับฉันใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่ฉันเนี่ยจะไปอาบน้ำ ก็ลาตรีสวัสดิ์ไว้ก่อนนายจะได้ไม่ต้องทักมาไง ไม่ได้ นายจะอาบน้ำได้ไงเช็ดตัวสิ ก็บอกแล้วว่าไม่เป็นไร จะอาบน้ำเข้าใจไหม เป็นใครจะมาบังคับเนี่ย ก็เป็น จริงเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาซะหน่อย อ่ะทำไมเงียบล่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะไปหาที่บ้านแล้วกันฮะนายเพิ่งจะกลับมาไม่ใช่หรอ นายจะมาหาฉันอีกทำไม หรือว่านายอยาก นายไม่สบายอยู่นะไหวเหรอ ไม่ใช่ไม่เจบอกว่าจะไปทำเรื่องอย่างว่า แค่ไม่อยากรับโทรศัพท์ ไม่อยากคุยโทรศัพท์ไม่ชอบเข้าใจไหม ไปหาเลยที่บ้านดีกว่าไม่งั้นน่ะคงจะส่งข้อความแล้วไม่ก็โทรมาทั้งคืนน่ะ นี่นายว่าฉันซุ่มซ่ามเหรอ ฉันไม่โทรหานายก็ได้นายไม่ต้องมาหรอกมาตอนเช้านู่นแหละ อาทิตย์วางสายไปแล้วด้วยความโกรธแต่จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ก้อง มาหาเขานั่นแหละ หมอนั่นป่วย ขับรถวนไปวนมาแทนที่จะดีขึ้นจะแย่เข้าไปใหญ่ คราวนี้ล่ะใครจะคอยดูแลเขากัน ทางรัตนาวันนี้เธอแต่งตัวสวยมาก ตั้งแต่หัวจรดเท้าแบรนด์เนมทั้งชุด ซึ่งเธอกัดฟันซื้อจากเงินเดือนอ้อไม่ใช่สิ เงินเก็บครึ่งหนึ่งที่เธอเก็บเอาไว้ตั้งใจซื้อชุดนี้ แต่พอมาถึงที่ทำงานเท่านั้น เธอก็ถูกเรียกเข้าไปพบในห้องทำงานอเล็ก บอกว่าจะย้ายเธอไปเป็นเลขาของผู้จัดการคนใหม่ซึ่งอยากให้เธอไปช่วย ในตอนนั้นเหมือนเธอถูกฟ้าผ่ากลางใจ มันชาๆไปหมดเหมือนตัวไม่เกรียมชุดที่เธอใส่มานั้นมันไม่มีความหมายมันไม่เลิศ มันไม่เชิด มันไม่สวย แถมยังถูกเจ้านายเขี่ยทิ้ง ใช่สิ เป็นเพราะพีพีแน่ๆเลย คุณรัตนาคุณได้ยินที่ผมพูดไหมครับ ได้ยินค่ะ เจ้านาย รัตนาทำอะไรผิดเหรอคะเจ้านายถึงได้ผลักไสรัตนาขนาดนี้ ถ้ารัตนาทำอะไรไม่ดี คุณก็บอกรัตนาสิคะ มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกคุณ เพียงแต่ว่าผมก็บอกคุณไปแล้วว่าผมจะให้คุณไปช่วยผู้จัดการ คุณว่าผมผลักไสคุณได้ยังไง ค่ะอีฉัน จะพยายามเข้าใจอย่างนั้น เธอร้องไห้ออกไป ซึ่งอเล็กเองก็พอเข้าใจ เพราะเธอทำงานกับเขามานาน นานซะจน บางครั้งเขาก็ขาดเธอไม่ได้ เพราะเธอรู้ใจในเรื่องงานไปซะหมด แต่ตอนนี้จำเป็นต้องย้ายเธอไปอยู่ที่อื่น เพราะน้องพีพีงอนเขาเรื่องนี้ได้ทุกวัน และที่มากไปกว่านั้น เวลาเขาตามน้องไปที่ผับ ก็ยังมีมะเหมี่ยวอีกคนหนึ่ง ถ้าพีพีรู้ว่ามะเหมี่ยวมาวอแวร์กับเขาแล้วก็ คราวนี้ รอยร้าวระหว่างเขากับน้องพีพีได้เกิดขึ้นจริงๆแน่ แค่รัตนายังเคลียร์ไม่จบมะเหมี่ยวมาอีกคน แต่เขาจำเป็นต้องตัด ยอมรับถึงแม้มันจะเหนื่อยหน่อยแต่ค่อนข้างจะสบายใจ รัตนาจัดการไม่ยาก แต่มะเหมี่ยวนี่สิไม่ธรรมดาแน่นอน เขาเองก็กลัวว่า หากเกิดการเข้าใจผิดเขาจะเสียพีพีไป เขาจะไม่ยอมให้มันเป็นอย่างนั้นเด็ดขาด เขาจึงต้องระวังตัว ไปที่นั่นต้องพาลูกน้องไปถึง3 คน ก็คิดเอาละกัน ว่าเขาทุ่มสุดตัวแค่ไหน ถึงแฟนก็หึง แต่ที่น่ากลัวกว่านั้น คือแฟนหึงกลับหนักกว่าซะด้วยซ้ำพีพีเองพอรู้ว่าอเล็กย้ายรัตนาไปอยู่แผนกอื่นก็ยิ้มอย่างดีใจ น้องพีพียิ้มอะไรล่ะคะ หรือว่าเจ้านาย โทรมาสารภาพรักอีกแล้วอ่ะ พี่โอเลต บ้านะครับ พีพีรู้อยู่แล้วอ่ะอเล็กไม่ต้องพูดเหมือนกับพีพีทุกวันก็ได้นี่ แล้วยิ้มอย่างนี้หมายความว่ายังไง ก็คุณรัตนานะสิ ที่ย้ายไปอยู่แผนกอื่นแล้วอ่ะพีพีดีใจนะครับ แหม น้องพีพีเนี่ย ดีใจหน้าบานเกินไปแล้วนะคะ ก็ผมดีใจนะครับพี่โอเลต คุยอะไรกันอยู่ล่ะคะ เรเชล ทำไมทำเสียงอย่างนั้นล่ะ ตกใจมันเห็นผีเลยอ่ะพีพี ฉันนั่งครับ ผมไม่คิดว่าคุณจะมาที่นี่อเล็กไม่อยู่นะครับ ฉันรู้ฉันมาพบเราต่างหากล่ะ มีเรื่องจะคุยด้วย เรื่องอะไรล่ะครับ พี่พีทำเสียงเข้ม ไม่รู้ว่าเรเชล ถึงเธอใกล้จะแต่งงานแล้วแต่เธอมาที่นี่ต้องมีเรื่องคุย และเรื่องสำคัญก็น่าจะเป็นเขากับอเล็กแน่ๆทำหน้าอย่างนั้นอีกแล้ว ฉันก็แค่มาบอกอะไรบางอย่าง ที่พีพีอาจจะรู้แล้วหรือยังไม่รู้ก็ตามนะ แต่ฉันก็อยากจะบอก เรื่องที่เราเคยเคลียร์กันเรื่องอเล็กในห้องเก็บของวันนั้นน่ะ ฉัน ไม่ได้ทำนะ คุณเรเชลพูดอะไรครับผมไม่เข้าใจ ฉันจะบอกว่าวันนั้นน่ะฉันเดินออกมาแล้วและฉันไม่รู้ว่านายถูกขังอยู่ในนั้น ฉันเองก็เสียใจ แต่ฉันน่ะไม่ได้เป็นคนขังนาย คนที่ทำน่ะ ก็คือคุณรัตนา พีพีเองฟังแล้วก็ตกใจแต่ไม่แสดงออกมา ขอบคุณคุณเรเชลมากนะครับที่บอกผม ผมเองก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นแล้วอ่ะ มันผ่านไปแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้ติดอยู่ในนั้นนาน ก็มีคนมาช่วย ฉันก็แค่มาเคลียร์กับนายให้เข้าใจ เพราะฉันเนี่ยต้องเป็นเพื่อนกับอเล็กไปตลอดชีวิตของฉันเลยแหละ ฉันไม่ยอมให้หมอนั่นน่ะ ตัดฉันออกจากความเป็นเพื่อนหรอกนะ พีพี ถึงแม้นายจะเป็นแฟนของเขา แต่เรื่องนี้ฉันไม่ยอมเด็ดขาด ครับผมเข้าใจ แล้วผมเองก็ยินดีที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะครับ ขอบใจ ฉันก็ขอบใจนายด้วยนะ ที่นายเนี่ยทำให้ฉันน่ะตัดใจกับอเล็กได้สักที หมอนั่นน่ะไม่เคยใจอ่อนกับฉันเลย ฉันอุตส่าห์ยั่วแล้วยั่วอีก นายเองก็เหมือนกัน ได้ใจเขาไปครองแล้วอ่ะ ก็ดูแลให้ดีล่ะ ไม่อย่างนั้น ได้จะถูกคนอื่นแย่งไปนะ อย่างเช่นคุณรัตนา เลเชลไม่คิดจะใส่ไฟพีพีกับรัตนาหรอกนะ เพียงแต่ว่า เธอคิดว่ารัตนาเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวซึ่งพีพีควรระวัง ซึ่งเธอก็ไม่เห็นอเล็กรักใครมากเท่ากับน้องพีพีมาก่อน ซึ่งเธอก็ไม่อยากให้อเล็กเพื่อนของเธอและคนที่เธอเคยรักต้องเสียใจ เธอจึงคิดจะทำแบบนี้ พีพีเองถึงขั้นมาหาอเล็กที่บริษัท อเล็กมองอย่างแปลกใจ หรือว่าพีพีจะมาเช็คว่ารัตนาย้ายแผนกไปจริงหรือเปล่าจึงมาด้วยตนเองมาให้เห็นกับตา ไม่เชื่อสินะ ใช่ ไม่เชื่อจริงๆว่านายจะทำอย่างนั้นได้อะทำยังไงอะ ก็ปกป้องรัตนาไง นายรู้ว่าเธอขังฉันไว้ในห้องเก็บของอะนายก็ไม่ทำอะไรเลยอะ นะพูดไม่ออกนายรู้ใช่ไหม พีพีรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ฮะยังจะมีหน้ามาย้อนถามอีก จริงหรือเปล่านายรู้เรื่องนี้รู้นานแล้วใช่ไหม แต่นายกลับไม่ทำอะไรเลยอ่ะหรือว่าเธอสำคัญ ที่ย้ายไปอย่างนั้นนะเพราะอยากจะปกป้องเธอใช่ไหมกลัวว่าฉันรู้ความจริงอ่ะแล้วจะมาอาละวาดใช่ไหม คือไม่ใช่อย่างนั้นนะ เรื่องนี้ พีพีไม่ฟังคำแก้ตัวของอเล็ก อเล็กถูกต่อย แต่ดีนะที่เขาหลบทัน แล้วเขาก็กอดน้องเอาไว้แทน ตอนนั้นพีพีโกรธมาก ถึงแม้เขาจะกอด น้องเองได้แต่เงยหน้ามองเขา ไม่ดิ้นไม่อะไรแต่โกรธมากจริง น้องไม่พูดคำว่าเลิกกับเขา แต่จ้องหน้าเพียงเท่านั้น ขอโทษขอโทษนะอย่าโกรธเลย โกรธโกรธมากด้วยต่อไปนี้ถ้าฉันอยากทำอะไรฉันก็จะทำถ้านายอยากทำอะไรนายก็ทำ ต่างคนต่างทำตามใจตัวเองเลย ปล่อยด้วย ไม่ได้ ถ้าปล่อยแล้ว พีพีก็หนีนะสิ ฉันจะหนีไปไหนได้เล่า ฉันบอกเลิกกับนายแล้วเหรอ ก็เปล่า ปล่อย ฉันจะกลับแล้ว นายก็ทำงานไป แต่ทำไมถึงไม่ยกโทษให้ก่อนล่ะ แล้วฉันจะทำงานได้ยังไง ก็เรื่องของนายสิ พีพีหันหลังเดินไป ตอบเขาโดยที่ไม่หันมามอง น้องโกรธเขาจริงจังมาก เรื่องนี้เขาก็เพิ่งรู้จากลูกน้องของตนเอง เขาเองก็ผิด ที่ไม่สนใจเรื่องนี้ตั้งแต่แรก หากเขาสอบสวนเรื่องนี้คงรู้แล้วว่ารัตนาเป็นคนทำ เขาแทบไม่อยากเชื่อ ว่าผู้หญิงอย่างเธอจะทำอย่างนี้ได้ อยู่ด้วยกันมานานจนเชื่อใจ พีพีโกรธเขาจริงจังมาก ขนาดกลับมาที่บ้านน้องยังไม่มาต้อนรับเขาเลย ใช่สิ น้องจะมาหลอกเขาทุกวัน ในขนาดทานข้าวด้วยกัน ก็นั่งห่างกันมาก ทำให้เขาได้แต่เหลือบมองน้อง และสักพักน้องก็ต้องออกไปร้องเพลงที่ผับ ซึ่งเขาก็จะตามไป เขาต้องขับรถอีกคันหนึ่งตามน้องไป ซึ่งน้องเองไม่ยอมขึ้นรถคันเดียวกับเขา ตามไปคุมน้องเกือบทุกวัน และในวันนี้มะเหมี่ยวก็มานั่งกับเขาอีก เขาไม่ทันได้เชิญตัวมะเหมี่ยวเลย มันหงุดหงิด คุณปล่อยแขนผมได้แล้ว วันนี้ผมเครียด ผมอ่ะไม่ได้เชิญคุณมาซะหน่อย ทำไมพูดกับมะเหมี่ยวอย่างนี้นะครับ มะเหมี่ยวเองอ่ะ จะดูแลคุณไงครับ มะเหมี่ยวรู้ว่าคุณเครียด ให้มะเหมี่ยวนวดนะ ก็ได้ครับ อยากนวดก็นวดเลย ไอ้เวฟแกมานั่ง คุณมะเหมี่ยวช่วยนวดไอ้เวฟหน่อยนะครับ มันก็เหนื่อยเหมือนกัน ฮะ นี่คุณอเล็กจะให้มะเหมี่ยว นวดคนอย่างไอ้ อย่างคุณเวฟล่ะครับ ทำไมล่ะ คุณมะเหมี่ยวทำไม่ได้หรอครับ หรือว่าต้องเป็นผมเท่านั้น นี่คุณคิดจะทำอะไรกันแน่ อ๋อ ได้สิครับ ได้สิ เชิญคุณเวฟ นั่งเลยครับ มะเหมี่ยวนวดให้กับเวฟแทน เวฟก็เคลิ้มเลย มีคนน่ารัก มานวดให้แบบนี้ แถมยังเป็นดาราอีก ถ้ามองข้ามเรื่องนิสัยไม่ดีไป ก็ถือว่าผ่านอเล็กเหลือบมองลูกน้อง มองด้วยตาขวางๆหลับตาพริ้ม คงจะเคลิ้มเลยสิท่า ในตอนนั้นเขาหันไปเห็นพีพีทั้งร้องทั้งเต้น อยู่ด้านหน้า ไม่อยากจะพูดเลยว่าน้องนั้น ใส่เสื้อสุดแสนที่จะบาง ก็ยอมรับแหละว่าเสื้อนั้นมันก็บางจริงๆยิ่งน้องเล่นแล้วมีเหงื่อด้วย เฮ้ย กลุ้มใจแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ตอนนี้พูดอะไรก็ผิดไปซะหมด เพราะน้องก็ยังโกรธเขาอยู่ มะเหมี่ยวที่นวดเวฟก็เหลือบมองอเล็ก สายตาจ้องมองแต่แฟนของตนเอง มันรู้สึกอิจฉาพีพีแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จับจับนวดคึมๆไม่เวฟ ถึงแม้จะหนักมือไปบ้าง แต่เวฟก็ไม่บ่นสักคำ เอาดิ มันสุดแสนจะรำคาญหมอนี่ ที่มือไม้ของมันมาจับมือของเขา ซึ่งเขาเองก็รังเกียจโดยปัดมือออก ผมขอตัวนะครับ คุณเวฟ คุณอเล็ก คือผมมาต้องขึ้นร้องเพลงแล้วอ่ะ ผมขอตัว อ้าว จะไปแล้วเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นผมเดินไปส่ง เวฟลุกขึ้นแล้วเดินตามไปส่งมะเหมี่ยว มะเหมี่ยวที่นำหน้าเหลือบมองมาทางด้านหลัง และเบะปากเล็กน้อย ยอมรับเลยรังเกียจคนอย่างเวฟ เดินต้นหน้าตอนหลังของเขา คนแบบเนี้ยเขาเจอมาเยอะ แต่แล้วหมอนั่นก็มาขวางหน้าเขาไว้ ทำไมต้องรีบเดินด้วยล่ะครับ เดี๋ยวล้มลงไปเนี่ยจะทำยังไง หัวเข่าของคุณน่ะคงเป็นแผล แล้วนายมายุ่งอะไรกับฉันฮะ จะเจ็บหรือไม่เจ็บ จะล้มหรือไม่ล้มเนี่ย ก็ผมเป็นห่วง เฮ้อ ก่อนที่จะเป็นห่วงฉันน่ะ เราเป็นอะไรกันก่อนฮะ นั่นสิครับ ถ้าอย่างนั้น คุณสนใจรับผมเป็นอะไร คนอย่างนายเนี่ย เป็นอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เป็นได้แค่สุนัขตามรับใช้เจ้านาย เฮ้อ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะ มันเกินไปแล้วนะคุณมะเหมี่ยว หน้าตาก็ออกจะน่ารัก ปากจะชะมัดเลย อยากโดนหมาจูบไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะโดนสักหน่อย คิวที่เดินตามเพื่อนมาเห็นเวฟ ดึงมะเหมี่ยวไปจูบ เอาดิ คนอย่างไอ้เวฟเนี่ยถ้าจะจูบใครก็แสดงว่าชอบ ไม่ชอบ แล้วมันจะทำทำไม แล้วมะเหมี่ยวนิสัยแบบนั้นไอ้เวฟมันชอบเหรอ หรือว่ามันจะชอบวะ เมื่อกี้ยังเห็นกอดกันเคลิบเคลิ้ม หรือมันชอบจริงๆ เวรละสิ คราวนี้ไอ้เวฟได้ลงข่าวหน้าหนึ่งแน่ๆ เป็นแฟนกับดารา มะเหมี่ยวโดนจูบก็อึ้งๆ มันตกใจไม่คิดว่าจะถูกทำอะไรแบบนี้ ซึ่งตลอดเวลาที่เขาทำอาชีพนี้มาก็จะมีคนคอยดูแลตลอด น้อยนักที่จะมีคนกล้าทำเขาอย่างนี้ ซึ่งเวฟเอง ถอนจูบออกมาก็จะถูกมะเหมี่ยวตบหน้า แต่เขาก็คว้ามือเอาไว้ก่อน ฮะ เป็นไง มันก็แค่คนธรรมดาเหมือนกันหรอว่าเวลาถูกจูบเนี่ย หมาจูบเนี่ย รสชาติเป็นยังไงครับ คุณดารา แกมันไอ้เลว แกกล้าดียังไงมาทำกับฉันอย่างนี้ฮะ มันต้อง อะไรกัน มะเหมี่ยว พี่อินคำ คุณอินคำ มันอะไรกันเนี่ย มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า ได้เวลาต้องร้องเพลงแล้วนะมะเหมี่ยว เราควรไปอยู่ที่หลังเวทีสิ ไม่ใช่ตรงนี้ ครับพี่ ผมเองอ่ะ ก็อยากจะไปพอดีอ่ะ ไอหมอเนี่ย มันอะไร มันมาทำรุ่มร่ามกับผม มันจะทำร้ายผมด้วยอ่ะ พี่อินคำ คุณ นี่มัน คุณเป็นคนของ คุณอเล็กนี่ ใช่ครับ ผมขอโทษด้วยครับ ผมเองก็ทำอย่างนั้นจริงๆ ทำอย่างที่คุณมะเหมี่ยวว่า ผมมาทำรุ่มล่าง แล้วก็ พี่อินคำ ช่างมันนะครับ ผมไม่อยากเอาเรื่องเขาแล้วน่ะ ไร้สาระ เสียเวลาแล้วครับ พี่ไปกับผมเถอะ เวฟอมยิ้ม มะเหมี่ยวคงไม่อยากให้เขาพูด ว่าถูกเขาจูบ คงจะกลัวเสียหน้า หรือไม่ก็กลัวเสียชื่อเสียง เฮ้อ แต่พอเหลือไปเห็นเพื่อน เขาก็ทำหน้าเจื่อนเล็กน้อย ยังไงเวฟ นี่แกชอบดาราเหรอวะ ฮ่า หัวสูงซะด้วย ขาวๆ น่ารักอย่างเงี้ย แกคงกลืนทั้งวันทั้งคืนเลยสิไอเวฟ ไอคิว แกพูดบ้าอะไร ฉันเห็นหมดแล้วนะ แกเห็นอะไรว่ามา ก็ฉันเห็นว่าแกจูจุ๊บกับคุณหนูมะเหมี่ยวเมื่อกี้ไง เออ ก็อยากมาว่าฉันนี่หว่า มันเจ็บใจ อ้าว ฉันคิดว่าแกชอบคุณมะเหมี่ยวซะดี คนเราก็มีบ้างแหละ มันก็มีปลื้มดารา แต่ว่ามันโมโหซะมากกว่าที่ทำไปอ่ะ แหมโมโหถึงขั้นต้องจูบเลยเหรอวะ ไอคิว ฉันขอละ ขออะไร ให้ฉันเลิกล้อแกเนี่ยนะ เปล่า ขอให้แกอย่าบอกเรื่องนี้กับคุณอเล็กก็พอ เออ ฉันน่ะไม่พูดหรอก แต่มะเหมี่ยวจะฟ้องเจ้านายหรือเปล่า ฉันไม่รู้นะเว้ย เรื่องนั้นแกไม่ต้องห่วง มะเหมี่ยวไม่กล้าพูดแน่ เออ มั่นไปเถอะว่าแกเนี่ย ฉันมั่นอยู่แล้ว